ตอนที่ยี่สิบสี่ เพื่อนโลกเก่า ท้องฟ้าขณะนี้เป็นสีครามอมม่วง เสียงสรรพสัตว์ร้องดังเซ็งแซ่ไปทั่วทั้งผืนป่า ทำให้ผมรู้สึกหดหู่ใจอย่างบอกไม่ถูก พวกมันคงกำลังมองหาที่เหมาะๆสำหรับการนอนในคืนนี้ ซึ่งก็คงไม่ต่างจากผมสักเท่าไหร่ จะผิดกันแค่พวกมันนั้นรู้ว่ามันจะไปนอนที่ไหน ส่วนผมนั้นไม่รู้อะไรเลย และแล้วผมจึงตัดสินใจว่าคงจะต้องหาสถานที่สำหรับการพักแรมในค่ำคืนนี้ได้แล้ว เพราะท้องฟ้าใกล้จะมืดเต็มที ผมมองไปข้างทางด้านหนึ่งที่มีต้นไม้ขนาดใหญ่ขึ้นอยู่ริมลำธาร จึงลองเดินเข้าไปสำรวจดู ใต้ต้นไม้นี้มีพื้นดินแห้งๆ และราบเรียบพอสมควร ที่ด้านข้างถัดออกไปมีลำธารเล็กๆ กว้างประมาณแค่คนโดดข้ามได้อยู่ ถัดจากลำธารก็เป็นทุ่งหญ้าโล่งกว้าง มองเห็นเนินหญ้าน้อยใหญ่สลับกันไปมา ผมวักน้ำที่ลำธารขึ้นมาล้างหน้า พร้อมกับกรอกใส่ขวดน้ำที่ตอนนี้ไม่มีน้ำเหลือเลยจนเต็ม ผมนั่งลงและเอนหลังพิงต้นไม้ใหญ่ต้นนั้น เวลาผ่านไปพักใหญ่ๆ ตอนนี้พระอาทิตย์ลาลับขอบฟ้าไปนานแล้ว แต่เนื่องจากท้องฟ้าของโลกนี้ไม่ถึงกับมืดมาก ผมยังเห็นทุกอย่างได้ชัดเจน ขณะที่ผมนั่งคิดทบทวนอะไรต่อมีอะไรอยู่นั้น ผมก็ได้ยินเสียงย่ำบนใบไม้แห้ง มุ่งหน้ามายังผม ถึงตอนนี้ในสมองผมคิดในด้านแย่ขึ้นมาทันที ผมลุกขึ้นนั่งชันเข่าในท่าเตรียมพร้อม ถึงแม้มีนจะบอกผมตลอดว่าไม่ต้องวิตกกังวลอะไรทั้งสิ้น แต่หัวใจผมก็เต้นแรง ดวงตาเบิกกว้างและจ้องเขม็งไปยังที่มาของเสียง เสียงนั้นดังใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา และแล้วภาพของเจ้าของเสียงก็ปรากฏออกมาในความมืดสลัวสลัว ผมรู้สึกโล่งอกไปเปราะหนึ่ง เพราะสิ่งที่เห็นคือชายคนหนึ่งกำลังเดินตรงมาหาผม สวัสดีครับ นั่นใครครับ ผมทำใจดีสู้เสือ ตัดสินใจทักทายออกไปก่อนเพื่ออย่างความเป็นมิตร แล้วชายคนนั้นก็พูดตอบกลับมา คราวนี้ผมรู้สึกโล่งเหมือนยกภูเขาออกจากอก เพราะรู้แน่ๆว่าไม่น่าจะมีอันตรายอะไร ชายคนนี้มีท่าทางและน้ำเสียงเป็นมิตร รูปร่างไม่สูงนัก อายุน่าจะสักราวๆห้าสิบปี เพราะผมของเขาเริ่มเป็นสีขาวๆเทาๆแล้ว
อ๋อ อยู่ตรงนี้นี่เอง สวัสดี เธอน่าจะเดินต่ออีกสักหน่อยนะ แค่พ้นราวป่าข้างหน้านี้ก็จะถึงบ้านของฉันแล้ว ฉันรอเธออยู่นะ แต่พอเห็นว่าเธอจะนอนที่ตรงนี้ ฉันก็เลยต้องรีบเดินมาตาม
คุณรู้เหรอครับว่าผมกำลังเดินทางมา
รู้สิ ก็เมื่อเช้านี้คนเฝ้าประตูเขาแจ้งฉันว่าเธอจะมาวันนี้
ใครนะครับ
ก็คนที่เธอเพิ่งจะจากเขามาเมื่อตอนสายวันนี้ไงล่ะ
คุณหมายถึงมีนน่ะเหรอครับ
ใช่
เขาบอกคุณอย่าง
ภาษาจิตไม่มีปัญหาเรื่องระยะทาง แค่กำหนดเป้าหมายให้ชัดเจนก็สามารถสื่อสารกันได้ ไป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  เดินไปที่บ้านของฉันกันก่อนดีกว่า อันที่จริงฉันส่งโทรจิตมาบอกเธอแล้วนะว่า ให้เดินมาอีกหน่อย ให้เดินมาอีกหน่อย เธอได้ยินที่ฉันบอกไหมล่ะ
ไม่แน่ใจครับ ผมแค่รู้สึกว่าน่าจะมีที่ที่ดีกว่านี้อยู่ข้างหน้า
แต่เธอก็ไม่เชื่อความคิดนั้น ใช่ไหม
ก็ผมเห็นว่าตอนนี้มันมืดแล้วนี่ครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเจอกับอะไรด้วย
ปัญหาของคนในโลกเราก็อย่างนี้แหละ มักจะไม่เชื่อความคิดที่ผุดขึ้นจากข้างใน
เดี๋ยวนะครับ ที่คุณบอกว่าคนในโลกของเรา คือหมายถึงโลกของคุณหรือของผมครับ
อ๋อ ฉันขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะ ฉันชื่อโยชิดะ อันที่จริงฉันก็เป็นคนโลกเดียวกันกับเธอนั่นแหละ ฉันเป็นทหารของประเทศญี่ปุ่น และเป็นนักบิน ฉันมาอยู่ที่นี่ได้ เจ็ดสิบหก ปีแล้ว
ฮะ คุณเป็นคนญี่ปุ่น แล้วทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะครับ
<laughs> ฉันก็รู้สึกว่าได้เจอเพื่อนสนิทเหมือนกัน ตอนแรกที่ฉันมาก็ไม่รู้หรอกว่าฉันมาที่นี่ได้ยังไง เพิ่งมารู้ตอนหลังว่าฉันเข้ามาจากประตูระหว่างดาว แต่ประตูที่ฉันมาไม่ใช่ประตูเดียวกันกับของเธอนะ ฉันเข้ามาจากประตูกลางทะเลนู่น เข้ามาพร้อมเครื่องบินของฉันทั้งลำเลย
โอ้โห น่าตื่นเต้นจัง คุณเล่าเหตุการณ์ให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับ
ไม่ใช่ปัญหา ฟังให้ดีละ
ผมเคยอ่านจากเรื่องราวทำนองนี้อยู่หลายครั้ง ที่มีเครื่องบินหรือเรือรบหายไปจากจอเรดาร์ และเคยสงสัยเหมือนกันว่ามันจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า ไม่คิดว่าวันนี้จะได้มาเจอกับบุคคลที่มีประสบการณ์นั้นจริงๆ
ตอนนั้นฉันอายุ ยี่สิบเก้า ปี ฉันเป็นทหารกองบินญี่ปุ่น วันนั้นฉันจำได้แม่นว่าคือวันที่ สี่ ธันวาคม ปี หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง เพราะเป็นวันแรกที่ฉันขับเครื่องบินรบรุ่นใหม่ล่าสุด Mitsubishi เอ ซิก เอ็ม Zero ภารกิจของฉันก็คือบินคุ้มกันการเคลื่อนย้ายกำลังพล มุ่งหน้าสู่หมู่เกาะฮาวาย ซึ่งช่วงนั้นอันที่จริงจักรวรรดิญี่ปุ่น กำลังอยู่ในระหว่างการทำสงครามกับประเทศจีน แต่ก็ไม่รู้ว่าคราวนี้ทำไมถึงได้กลับด้านกันคนละทิศ มุ่งหน้าสู่มหาสมุทรแปซิฟิก ไปทางหมู่เกาะฮาวาย ฉันรู้แค่ภารกิจของฉันคือบินคุ้มกันกองเรือรบจำนวนหนึ่ง ซึ่งประกอบไปด้วยเรือพิฆาตหลายสิบลำ เรือบรรทุกเครื่องบินทิ้งระเบิดจำนวนมากเท่านั้น แต่ภารกิจหลักไปทำอะไรฉันไม่รู้ แต่เดาว่าต้องมีการปะทะกันครั้งใหญ่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน ที่จริงฉันไม่รู้ว่าเหตุการณ์ต่อจากนั้นเป็นยังไง เพราะในวันนั้นระหว่างที่ฉันกำลังบินลาดตระเวน อยู่ห่างจากขบวนเรือพิฆาต ไปประมาณสิบห้าไมล์ และอยู่ห่างจากกรุงโตเกียวไปทางตะวันออกเฉียงใต้ ประมาณร้อยไมล์ ฉันก็วิทยุรายงานไปยังกองเรือที่กำลังมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออกว่า ฉันอยู่ในตำแหน่งเจ็ดนาฬิกาของกองเรือระยะห่างสิบห้าไมล์ สักครู่ฉันก็ได้ยินเสียงวิทยุจากกองเรือตอบกลับมาว่ารับทราบ ต่อจากนั้นฉันก็รายงานสภาพอากาศทั่วไป แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีสภาพอากาศแปรปรวนท้องฟ้าปิดมีเมฆฝน อาจเกิดพายุฝนฟ้าคะนองโปรดระมัดระวังโปรดระมัดระวัง
กองเรือ สภาพอากาศแจ่มใสท้องฟ้าโปร่ง คุณลองเช็คพิกัดดูอีกครั้งสิว่าคุณอยู่ในตำแหน่งเจ็ดนาฬิกาห่างออกไปจากเราสิบห้าไมล์จริงหรือ เพราะที่นี่ท้องฟ้าโปร่งมาก และในระยะรัศมียี่สิบไมล์นี้ ไม่มีเมฆฝนเลย
ฉันก็รู้สึกแปลกใจเหมือนกัน ก็เลยลองเช็คพิกัดดู แต่ทุกอย่างมันก็ดูปกติดี แล้วทันใดนั้นฉันก็ได้ยินเสียงฟ้าแลบเปรี้ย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 แปลบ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  เหมือนกับเสียงสายฟ้าก่อนจะผ่าลงมา ตอนนั้นฉันคิดในใจว่า ถ้าโดนฟ้าผ่าลงมากลางเครื่องบินคงแย่แน่ๆ เพราะเสียงมันใกล้มากๆวินาทีนั้นฉันจับคันบังคับแน่น หดคอในท่าเตรียมพร้อม เพราะคิดว่าต้องโดนฟ้าผ่าอย่างแน่นอน
ผมก็ได้ยินเสียงแบบนั้นเหมือนกันครับ
เดี๋ยวสิอย่าเพิ่งขัดคอเดี๋ยวก็ไม่เล่าซะนี่
เอ่อ ขอโทษครับ ได้โปรดเล่าต่อเถอะครับ
อืมเวลาผ่านไปหลายวินาทีฟ้าก็ยังไม่ผ่า เสียงแป๊บๆๆนั้นก็หายไปแล้ว แต่คราวนี้มีปัญหาใหม่เกิดขึ้น คือเข็มทุกอย่างที่อยู่บนหน้าปัดตีขึ้นตีลง ช่องที่เป็นไฟสัญญาณเตือนบนแผงหน้าปัดโชว์หมดทุกดวง จอเรดาร์ดับมืด เสียงวิทยุสื่อสารมีแต่เสียงดังแหลมสลับกับเสียงต่ำไปมา เครื่องบินของฉันมีอาการสั่นเหมือนรถที่กำลังวิ่งบนถนนขรุขระ มันเป็นอยู่อย่างนั้นประมาณสิบวินาที ฉันรวบรวมสติและมองไปรอบๆคิดในใจว่า ทำยังไงดี ทำยังไงดีเนี่ย ตอนนั้นภาพที่ฉันเห็นภายนอกเครื่อง กลายเป็นหมอกสีขาวแทนเมฆฝนสีดำไปแล้ว เข็มที่หน้าปัดและสัญญาณไฟเริ่มกลับเข้าสู่ภาวะปกติ เสียงสูงต่ำในวิทยุสื่อสารหายไป เปลี่ยนเป็นความเงียบสนิทแทน จอเรดาร์กลับมาทำงานเหมือนเดิม แต่ที่ผิดไปก็คือไม่มีวัตถุใดๆเคลื่อนที่อยู่ใกล้ในรัศมีหนึ่งร้อยกิโลเมตรของฉันเลย ฉันวิทยุเรียกออกไปอีกหลายสิบรอบแต่ก็ไม่มีเสียงใดตอบกลับมาแม้แต่เสียงเดียว ถึงตอนนี้ฉันรู้สึกหวาดกลัวสุดขีด แม้ว่าฉันจะเคยผ่านการฝึกซ้อมในกรณีฉุกเฉินมาแล้วหลายรูปแบบ แต่ก็ไม่มีครั้งไหนเลยที่เป็นเหมือนครั้งนี้ เครื่องบินทำงานปกติ จอเรดาร์ทำงานปกติทุกอย่างดูเป็นปกติ มีอยู่อย่างเดียวที่ไม่ปกติก็คือไม่มีใครอยู่รอบข้างฉันเลย แล้วในวินาทีถัดมาเครื่องบินของฉันก็พ้นออกมาจากกลุ่มหมอกสีขาว ทันใดนั้นท้องฟ้าก็กลับกลายมาเป็นสีฟ้าสดใส มีเมฆฝอยสีขาวเรียงกันแบบห่างๆบรรยากาศรอบๆแจ่มใส และเมื่อฉันหันกลับไปมองทางด้านหลังก็ไม่พบร่องรอยของเมฆฝนหรือหมอกสีขาว หรือเมฆฝนอย่างที่เพิ่งเจอมาเลยแม้แต่น้อย ฉันยังคงบังคับเครื่องบินให้บินต่อไปเรื่อยๆ คิดว่าอาจจะมีคลื่นรบกวน เลยทำให้ไม่สามารถติดต่อใครได้ หากบินให้ห่างจากจุดนี้อีกสักระยะก็คงกลับคืนสู่ภาวะปกติ แต่ก็ไม่เป็นไปอย่างที่คิด ฉันบินตรงไปเรื่อยๆกลางทะเลด้วยความเร็ว สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง บินไปเป็นชั่วโมงชั่วโมงก็ยังไม่มีใครได้ยินข้อความที่ฉันส่งออกไปเลยสักคน ด้วยความสงสัย ฉันจึงตัดสินใจเปลี่ยนคลื่นความถี่วิทยุดู ไม่สนใจว่าจะเป็นคลื่นความถี่ของฝ่ายศัตรูหรือไม่ แล้วมันก็ทำให้ฉันตกใจหนักขึ้นกว่าเดิม เมื่อทุกๆคลื่นความถี่ที่ปรากฏนั้นไม่มีสัญญาณตอบกลับมาเลย ที่จริงเหมือนไม่มีใครใช้คลื่นวิทยุพวกนี้ด้วยซ้ำทุกคลื่นไม่มีการสนทนา ไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆ มีแต่ความเงียบ ตอนนั้นฉันรู้สึกหวาดกลัวมาก แต่ก็ไม่ได้กลัวเรื่องการผ่านเข้ามาในโลกคู่ขนานนะ เพราะฉันไม่รู้ แต่กลัวว่าฉันอาจจะเข้าไปในเขตของศัตรูแล้วโดนยิงตก เพราะเครื่องมือบนเครื่องของฉันไม่บอกอะไรแก่ฉันเลย ตอนนั้นฉันเหมือนกับคนตาบอด แล้วในที่สุดฉันก็เห็นแผ่นดิน ที่จริงฉันก็ไม่รู้สึกดีใจเท่าไหร่ที่เห็นแผ่นดิน เพราะการเข้าไปในแผ่นดินโดยไม่รู้ว่าคือที่ไหนนั้นอันตรายมากกว่า ฉันอาจจะโดนข้อหารุกล้ำน่านฟ้าก็ได้ ฉันจึงตัดสินใจส่งข้อความไปในวิทยุเพื่อขออนุญาตลงจอดฉุกเฉิน แต่ก็เช่นเคย ไม่มีเสียงใดตอบกลับมา ฉันบินไปเรื่อยๆ เพื่อมองหาที่ที่จะใช้เป็นสนามบินชั่วคราว ฉันลดเพดานบินต่ำลงมาเพื่อวนหา และแล้วก็ได้ตำแหน่งที่น่าจะพอลงจอดได้ มันมีลักษณะเป็นทุ่งหญ้าโล่งเตียน และมีความกว้างพอสมควร การลงจอดครั้งนั้นคือการบินครั้งสุดท้ายของฉัน เพราะเครื่องบินเสียหายเกือบทั้งลำ ปีกหักไปหนึ่งข้าง เกิดจากล้อข้างหนึ่งตกหลุมจนทำให้ปีกเอียงไปฟาดกับพื้น ล้อหักทั้งสองข้าง แต่โชคดีที่ฉันไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆ
อยู่ที่ไหนครับ
ทุกวันนี้เครื่องบินลำนั้นก็ยังอยู่ที่เดิม อยู่ห่างจากบ้านของฉันน่าจะสักสองร้อยกิโลเมตร ฉันเคยไปดูมาครั้งหนึ่งเมื่อสามสิบปีก่อน
ตอนนี้คุณอายุเท่าไหร่แล้วครับ
เออ ฉันมาที่นี่ตอนอายุยี่สิบเก้า มาอยู่ที่นี่ได้เจ็ดสิบหกปี <laughs> เป็นเท่าไหร่แล้วล่ะ
เออร้อยห้าปีครับ คุณอายุร้อยห้าปีแล้วเหรอเนี่ย ตอนแรกผมเดาว่าน่าจะสักห้าสิบนะครับ
จริงเหรอ นี่ฉันอายุร้อยห้าปีแล้วเหรอนี่ โอ้ ถ้าเธอไม่ถาม ฉันก็ไม่รู้นะนี่ ฉันอยู่ที่นี่แบบเพลินๆ แล้วฉันเองก็ยังไม่รู้สึกว่าตัวเองแก่เลยด้วยนะ